Little stronger now.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็อยู่กับผมช่อง ST CH นะฮะ ก็ อันนี้เป็นคลิปแรกนะฮะที่ผมพูด ก็พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ก็อยากพูดนะฮะ เพราะว่า เวลาเราทำคลิปแล้วเราไม่พูดก็คนดูไม่สนุกฮะ ผมคิดว่าเลยต้องพูดนะฮะ ก็ skill ของมันนะฮะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยว นี่ตายฮะ ก็ passive ของมันนะ ก็ skill 2นะ ต้องใช้คู่กับ skill 1ฮะ มันถึงจะติด passive นะฮะ ก็สีม่วงมันจะ damage นะฮะ นี่เอา3เนี่ย ดันป้อมเร็วฮะ แต่นี้มัน เลนคองมันเลยไม่ค่อยแรง แต่ก็สีเหลืองจะ stun แล้วก็ slow ฮะ เดี๋ยวลิกเตอร์ทำไม skin เป็นเนี่ย ก็สีเหลืองมันจะ stun แล้วก็ slow สีฟ้ามันลด cooldown แล้วก็มันจะระเบิดนะฮะ แต่ก็ skill 2เนี่ยมันเหมือนติด passive ฮะ มันทำให้เราใช้ได้2ครั้งนะ ก็เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะฮะ อันนี้เอามาเล่น jungle นะฮะ ก็ตัวนี้เล่นได้ทั้งยืนเลนแล้วก็ jungle นะฮะ ก็เล่นดีนะฮะตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ค่อยเก่งมาก เพราะว่าผม เพิ่งเล่น5ตายเองฮะ ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็พูดไม่เก่งด้วย <laughs> ผมก็พยายามจะพูดนะ โอเค ตอนนี้ผมไม่ได้ลงแรงนะฮะ เพราะว่า แต่ถ้าลงแรงก็ลงได้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ลงนะ อันนี้ เล่นแบบชิวๆนะ เล่นให้ดูเฉยฮะ ก็โกงอยู่นะ ก็ฟาร์มไปฮะ ดูทรงน่าจะตายอะ ทำไมเมดเรายืนงั้นนะ ตายนะ คือผมพูดไม่เก่งเลยฮะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เป็นคลิปแรกด้วยที่พูดนะ อันนี้ก็ของที่ผมออกก็ อันนี้ผมออกสดๆเลยนะ ตอนแรกผมไปลองเล่นไอ้อะไรวะ ลองทดสอบฮีโร่นะ ตัวนี้มันเหมือนแบบ มันเน้นความเร็วโจมตีนะ แบบถ้าเรายิ่งความเร็วโจมตีเร็วอ่ะ มันจะทำให้เรา ได้เขาเรียกไงวะ ได้เปรียบอ่ะ ถ้าสมมติเราเจอ ฮีโร่แบบเราอ่ะ แล้วเรามายืนยิงวัดกันอ่ะ ตัวไหนที่ยิงเร็วอ่ะ มันได้เปรียบนะ ผมลองแล้ว ผมก็เลยออกรูนอเวกมา เพราะว่าตอนท้ายเกมเนี่ย ฮีโร่ตัวนี้มันคีปมันเยอะอยู่แล้วไง คือแบบ เต็ม100เลยอ่ะ 107มั้ง แต่ตอนนี้ผมแบบ เอารูนเหล็กออกมาใส่เอาเวกดีกว่า แบบตีเร็วดีกว่า เพราะว่าตัวนี้มัน แบบ มันยิ่งยิงเร็วยิ่งโหดอ่ะจริง แบบมันทำให้ passive ทำงานเร็วอ่ะ แบบสมมุติเรา เอาฟ้าฟ้าเหลืองใช่ป่ะ มันก็จะแบบลด cooldown เร็วแล้วเราก็พุ่งพุ่งพุ่งเหมือนเนี้ยมันดูพิ้วไง ผมก็เลยชอบเอาเร็ว แบบช้ามันแบบยิงดูแบบ ยิงดูไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วแต่คนนะ อันนี้ step ผม โอเค แตกหนึ่งครับผม ก็ตามนี้ฮะ <laughs> ความอะไรวะ เดี๋ยว ตัวเดียวกันวะ ulti ไปทีนึง โป้ง โดนไหม นี่ เดี๋ยวดู เนี่ย ยืนแรกเลยอะ โอ้โห มาดิ มาดิ คือมันโกงนะฮะ ตัวนี้ ไปซื้อเล่นได้นะ แต่ว่าต้องฝึกหน่อยนะ ผมจะชอบใช้แบบเหลืองนะ ถ้าสังเกตผมเห็นผมเล่นผมก็จะ ใช้เหลืองด้วย เพราะว่าเหลืองมันเหมือนทำจังหวะนะ ผมว่าจังหวะดีกว่า damage นะ ผมเลยไม่ค่อยเอาม่วงเท่าไหร่ ม่วงมันเหมือน damage สีเหลือง stun สีฟ้าลด cooldown ฮะ แล้วก็ระเบิดด้วย ได้ kill เฉย ผมก็เลยชอบใช้เหลืองนะ บางครั้งก็เหลืองฟ้าฟ้าลด cooldown เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยน่ารอดอะแบบเรา solo queue เนี่ย กับโอมินเนี่ยเราควรเอาฟ้านะ เพราะว่า มันจะทำให้เราแบบ skill 2ได้เรื่อยๆอะ แบบบ่อยอะ คือทำให้เราแบบ พุ่งไปพุ่งมาบ่อย หรือใครจะใช้สีม่วงก็ได้ ถ้าเกิดคิดว่าเรายืนดีอะ อย่างนี้ step ผมนะ ฟ้าฟ้าเหลือง คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีสาระนะ แต่ว่า แค่แบบเล่นแล้วก็ มาอธิบายให้ดูนะ ส่วนใครที่รู้แล้วก็รู้นะ โอเค มาดี โอ้ชิวเลยอ่ะ ก็ฝากติดตามช่องผมนะ ช่องผมก็จะ รีวิวตัวใหม่นะ ก็จะเล่นแต่ตัวใหม่ๆอ่ะ ตัวใหม่ที่เข้ามา ก็พอเล่นเป็นนะ แต่ว่าไม่ค่อยรู้สาระมาก ตัวนี้ผมเพิ่งเล่น5ตายเองตัวนี้ แต่ว่าผมพอรู้นะ ว่ามันเล่นยังไง มันเป็นตัวที่แบบยากแค่ skill หนึ่งอะ มันเป็นตัวที่ต้องฝึกนิดนึง ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ โอเค โอ้โห เอามังกรเร็วมากครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการลิกเตอร์กันนะ จัดไป ไปไหนครับ ดูนะฮะ ก็ตามนี้ฮะ สีเหลืองมันเหมือนแวนอะ มัน stun เหมือนแวน โอ้ย ทำไมเป็นนี้ หายครับผม มันเหมือนแวนนะผมว่า ตัวนี้ มันเกรียนอยู่อะ ตอนแรกผมเล่นครั้งแรกก็นะ ไม่รู้จะเอาสีไหน ตอนแรกผมเอาสีม่วงอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันแรงไง แต่ผมคิดอีกทีนะ พอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าสีฟ้ามันจำเป็นกว่านะ สีฟ้ากับสีเหลืองอะ ยิ่งเวลาเราล้วงใครเนี่ย หรือเราไปเปิดใครเนี่ย สีเหลืองอะมันทำจังหวะได้อะ แบบสีเหลือง1แล้วก็ฟ้า2เนี่ย มันจะทำให้ passive มันทำงานเร็ว แบบทำงานบ่อย passive 2นะ โอเค ทีนี้เอาของสบายมากฮะ อันนี้ขนาดของไม่เต็มนะเนี่ย อันนี้เราเอาม่วงได้นะ โกงจัด ขนาดของไม่เต็มนะ ขนาดของไม่เต็มนะ อันนี้ผมเน้นตีเร็วดูดเลือดนะ ตัวนี้ แล้วก็รูนเอาเวก เวก10 สปิริต10 แล้วก็คอ10 สายตีไวฮะ ก็ ดูทรงแล้วน่าจะจบไวนะ ไม่น่ามีตัวอะไรฆ่านะ เขาดูแบบ เกาะป้อมเลยนะตอนนี้ เพราะว่าเราได้เปรียบ เวลาผมเล่นผมจะชอบออกตีเร็วนะ เเครี่นะ เหมือนพวกสลิมพวกอะไรนะ ผมมองว่ามันคล้ายๆสลิมนะตัวนี้ แล้วก็ skill stun เนี่ยมันเหมือนแวนนะ <laughs> จริง ออกของคล้ายสลิมมาก แรงจริง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะกำลังใจทำคลิปต่อไปฮะ โอเค ชนะเฉย